ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของสัตว์นักล่าใต้ทะเลลึก มหาสมุทรนั้นเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์นักล่าเลยก็ว่าได้ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรนั้น ส่วนใหญ่ก็ดำรงชีวิตสืบเผ่าพันธุ์ของตัวเองมานาน และส่วนใหญ่เผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกก็มักจะเก่าแก่กว่าสัตว์บก นอกจากนี้นั้นการสำรวจมหาสมุทรนั้น มนุษย์เองก็สำรวจได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นเพชฌฆาตใต้ทะเลที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นั้น ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยทีเดียว โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ วาฬเพชฌฆาต เรามาเริ่มกันที่วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้า นี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใต้ทะเลที่เรียกได้ว่าแทบที่จะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้านั้น พวกมันจัดอยู่ในตระกูลย่อยของวาฬ พวกมันจัดอยู่ในพวกวาฬมีฟัน ซึ่งตระกูลย่อยของวาฬนั้นแบ่งออกได้2ประเภทหลักๆ ก็คือวาฬบาลีน ก็คือวาฬที่กินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร โดยผ่านการกรองจากซี่ตรงปากของมัน และอีกอย่างก็คือวาฬมีฟัน ก็จะเป็นวาฬนักล่าต่างๆนั่นเองวาฬเพชฌฆาตนั้น พวกมันเป็นสัตว์นักล่าที่ดุร้าย แถมยังฉลาดมากอีกด้วย พวกมันมีขากรรไกรขนาดใหญ่ และฟันของมันนั้นจะโค้งเข้าไปด้านใน พวกมันสามารถขย้ำเหยื่อได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลา แมวน้ำ หรือแม้แต่วาฬสายพันธุ์อื่นๆ ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่ามัน พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ใต้ทะเล ที่กระจายพันธุ์เป็นวงกว้างมากที่สุดในมหาสมุทร และนอกจากนี้พวกมันสามารถสื่อสารกันได้ในขณะที่กำลังล่าเหยื่อ พวกมันนั้นมีการวางแผนและร่วมกันล่าเหยื่อ ความฉลาดของพวกมันนั้นบางครั้งก็ทำให้พวกมันสามารถเอาชนะนักล่าใต้ทะเลที่โหดๆอย่างฉลามขาวได้เลยทีเดียว หมึกยักษ์ฮัมโบ นี่คือหมึกยักษ์ที่มีน้ำหนักกว่า100 ปอนด์และยาวกว่า 6 ฟุตเลยทีเดียว หมึกยักษ์ฮัมโบนี้โดยปกติพวกมันอาศัยอยู่แถวชายฝั่งของชิลี เรื่อยไปจนถึงบาฮาในแคลิฟอร์เนีย ชาวประมงเม็กซิกันเรียกพวกมันว่า Diablos Rojos หรือปีศาจแดง สิ่งที่มันแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็คือ พวกมันมีหัวใจทั้งหมด3ดวง และพวกมันมีเหงือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาหมึกทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าหัวใจทั้ง3ดวงและเหงือกขนาดใหญ่นี้เอง ช่วยให้พวกมันมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำได้ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามันออกล่าเหยื่อได้ทั่วเขตน้ำลึกในที่ที่แทบจะไม่มีนักล่าชนิดใดไปถึงได้ พวกมันสามารถดำน้ำลึกได้เป็นพันฟุต และสามารถรับแรงกดดันน้ำต่อนิ้วได้เป็นพันปอนด์โดยที่พวกมันไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย และอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมันเลย พวกมันกินเหยื่อโดยไม่เลือก และที่สำคัญ พวกมันสามารถจู่โจมอะไรก็ตามโดยที่ไม่จำเป็นต้องโดนก่อกวนอีกด้วย ในปี 1995 นักวิจัยที่มีนามว่าสกอตต์แคสเซลได้ลงดำน้ำเพื่อทำงานวิจัยตามปกติ เขาลงดำน้ำและเจอกับหมึกฮัมโบเข้า เขาดีใจมาก แวบแรกที่เห็นมัน เขานั้นอึ้งกับมันมาก มันมีตาที่มีพัฒนาการสูงมาก เมื่อมันจ้องมองมาที่เรา นั่นหมายความว่ามันกำลังพิจารณาเราอยู่ สกอตเริ่มสังเกตเห็นว่าหมึกแสดงแสงสีให้เห็น มันเปลี่ยนสีจากแดงเป็นขาวอย่างรวดเร็ว ด้วยเซลล์ชนิดพิเศษของมันผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการเปลี่ยนสีมีวัตถุประสงค์ร้าย และมันเป็นการสื่อสารของพวกหมึกอีกด้วยนั่นเอง เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีแบบนี้ก็ให้รู้ไว้ว่ามันกำลังหลอกล่อเราอยู่ ในเวลานั้นสกอตไม่รู้เลยว่ารอบตัวของเขานั้นถูกพวกมันทั้งฝูงล้อมเอาไว้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆที่หางตา จากนั้นก็ถูกจู่โจม เขาถูกกระแทกที่หน้าอย่างแรง กล้องกระแทกเข้ามาที่จมูกจนจมูกหัก หมึกใช้หนวดของมันพันร่างกายของเขา กำลังหนวดของหมึกฮัมโบนั้นเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก มันเหมือนกับโดนสายเคเบิลเหล็กรัด ซึ่งนึกไม่ถึงเลยว่าหมึกตัวนิ่มๆจะมีแรงรัดได้ขนาดนี้ มันรัดนักวิจัยและลากเขาลงไปกว่า 50 ฟุต จนแก้วหูข้างขวาของสกอตฉีก แต่แล้วจู่ๆหมึกก็ปล่อยตัวเขาเหมือนที่จู่ๆมันก็เข้ามาจู่โจม และสุดท้ายมันก็ว่ายหนีไปสกอตค่อยๆลอยตัวเข้าสู่ผิวน้ำ เขารอดตายจากการถูกจู่โจมที่อาจถึงตายมาได้ ประสบการณ์ที่แบบสกอตเจอจริงๆก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนัก ชาวประมงในท้องถิ่นส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เคยเผชิญหน้ากับเจ้าหมึกฮัมโบมาแล้วทั้งนั้น แม้จะมีรายงานผู้เสียชีวิตเพียงแค่2ราย แต่เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีอีกกี่รายกันแน่ที่ไม่ได้รายงาน ฉลามขาวยักษ์หรือ Great White Shark ฉลามขาวยักษ์นั้นเรียกได้ว่าเป็นปลานักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยเราสามารถเจอพวกมันได้ตามมหาสมุทรใหญ่ๆทั้งหมด โดยฉลามขาวยักษ์นั้นรอดพ้นจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาได้ทุกครั้งที่ผ่านมาเมื่อ 65 ล้านปีก่อนเอง ตอนที่อุกกาบาตยักษ์พุ่งเข้าชนโลก จนทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลก ส่วนใหญ่ก็ล้มตายและสูญพันธุ์ไป แต่ฉลามขาวคือหนึ่งในสายพันธุ์ที่มีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นโดยฉลามขาวนั้นอาจไม่ใช่นักล่าที่เก่งที่สุด แต่พวกมันคือสัตว์นักล่าที่คนส่วนใหญ่กลัว ชื่อเสียงของฉลามขาวยักษ์โด่งดังมาตั้งแต่อดีต ในยุคโบราณอริสโตเติลนักปราชญ์แห่งยุคก็เคยเอ่ยถึงฉลามว่าเป็นปีศาจจากทะเล ชื่อเสียงความน่ากลัวของฉลามขาวยักษ์นั้น เรียกได้ว่าอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน มนุษย์นั้นเรียกได้ว่าแทบที่จะไม่สามารถต่อสู้กับฉลามขาวยักษ์นี้ด้วยมือเปล่าอย่างแน่นอน มันมีฟันที่แหลมคมราวกับใบมีด แถมยังว่ายน้ำได้เร็วมากอีกด้วยหากมันต้องการที่จะกินคนที่ลอยคออยู่ในน้ำ เรียกได้ว่ามันกินได้แน่นอน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์พยายามทำการวิจัยฉลามทุกสายพันธุ์ แต่ทว่าฉลามขาวนั้นน่าสนใจเป็นพิเศษ ฉลามมีประสาทรับกลิ่นที่เยี่ยมมาก อย่างฉลามขาวยักษ์นี้ 20% ของสมองของมันทำงานเกี่ยวกับการรับกลิ่นโดยเฉพาะ นอกจากนี้มันยังมีประสาทสัมผัสพิเศษ ซึ่งมันมีประสาทสัมผัส 2-3 อย่างที่มนุษย์นั้นไม่มี เช่น พวกมันจับการเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวรับแรงกดดัน มีโครงข่ายเส้นเลือดที่รับแรงสั่นสะเทือนในน้ำ และยังช่วยให้ฉลามรับรู้ความกดอากาศ จนมันสามารถหลบเลี่ยงสภาพอากาศที่รุนแรงได้ สัมผัสอีกอย่างก็คือสัมผัสทางกระแสไฟฟ้า ฉลามมีกลุ่มปลายประสาทสัมผัสที่กระจุกอยู่ที่หัว ซึ่งช่วยให้มันรับรู้กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ฉลามสามารถรับรู้กระแสไฟฟ้าเศษ5ส่วนพันล้านโวลต์ได้ ก็เหมือนเราปล่อยกระแสไฟจากถ่านไฟฉาย แล้วรับรู้ไปได้ไกลถึง 16,000 กิโล ฉลามมีประสาทสัมผัสที่รับรู้กระแสไฟฟ้าได้มากกว่าสัตว์ทุกชนิดบนโลกถึง 5 ล้านเท่าเลยทีเดียว แมงกะพรุนกล่องหรือ Box Jellyfish แมงกะพรุนกล่องชื่อของมันนั้นได้จากรูปร่างของมันที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายกับกล่อง โดยพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดนั้นสามารถพบได้ที่ตามแนวชายฝั่งของออสเตรเลียและอินโดแปซิฟิก มันอาจจะดูเงียบๆบอบบางไร้พิษสงจริงอยู่ที่มันไม่มีพละกำลังหรืออะไรคมๆเหมือนกับสัตว์นักล่าอื่นๆ แต่สิ่งที่มันมีก็คือพิษที่เป็นหนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก พิษของมันนั้นสามารถฆ่าคนได้ในเวลาไม่เกิน 3 วินาทีเท่านั้น ในโลกนี้เท่าที่มีการพบเจอไม่มีพิษชนิดใดบนโลกที่สามารถฆ่าคนได้เร็วเท่านี้ ถึงจะเป็นงูพิษทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งอสรพิษก็ไม่สามารถฆ่าคนได้ในเวลาสั้นๆแบบนี้ได้อย่างแน่นอน พิษของมันนั้นรุนแรงกว่างูหางกระดิ่งถึง 50 เท่าเลยทีเดียว โดยตามชายหาดของออสเตรเลียมีป้ายเตือนว่าผู้ลงเล่นน้ำต้องรับผิดชอบความเสี่ยงเอง แต่ทว่าเจ้าแมงกระพรุนกล่องไม่ได้อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งเท่านั้น ผู้คนมักเข้าใจว่าแมงกระพรุนกล่องก็เหมือนแมงกระพรุนทั่วไปที่ลอยตัวไปตามน้ำอย่างไร้จุดหมาย แล้วแต่กระแสน้ำจะพาไป แต่ทว่าแมงกระพรุนกล่องนั้นแตกต่างออกไปมาก พวกมันว่ายน้ำเก่งมาก และมันยังมีตาที่มองเห็นภาพได้ ซึ่งมีถึง 24 ดวงเลยทีเดียว ทำให้แมงกระพรุนกล่องนั้นมองเห็นเหยื่อได้ในแบบที่ไม่ธรรมดา มันสามารถพาตัวเองไปตรงไหนก็ได้ สำหรับสัตว์ที่ไม่มีอวัยวะสำหรับการคิดชั้นสูง เช่นสมองแล้ว เรื่องนี้ก็น่าทึ่งมากๆ ว่าพวกมันทำได้ยังไงกัน ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ